ตำยายนางพี่น้อง ใส่ข้าวเบียร์ ยายสิกิมสิแกงบักน้ำค่ะ อืมตำยายนางใส่ข้าวเบียร์แกงใส่บักน้ำค่ะพี่น้อง หน่วยบักน้ำนี่ล่ะ พูดนะ หน่วยบักน้ำยายจิ๋มยาวบ่ แต่ว่าหังอ่อนอ่อนเด้พี่น้อง อืม แกงใส่น้ำยายนางคือ สมัยเก่าแม่แกงให้กินนี่ เดี๋ยวยาย จิ๋มไอ้ หั่นกันเด้อค่ะพี่น้อง หั่นบักน้ำก่อน นี่ค่ะพี่น้องบักน้ำ อืมยายจิ๋มหั่นบักน้ำแล้วค่ะพี่น้องอ่อนอ่อน นี่นะนะอ่อนอ่อนเด้อพี่น้อง อ่ะ หั่นให้มันแล้วกันเด้อพี่น้อง ยายจิ๋มหั่นแล้วล่ะพี่น้องหั่นบักน้ำแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ ผัก ที่สิใส่ค่ะพี่น้อง ผักอีตูต้นหอมผักซี่ลาวค่ะ บักพริกแล้วก็ ไอ้ ตะไคร้ค่ะพี่น้องมีหอมแดงอีกอยู่ค่ะ หอมแดง น้ำยะนางค่ะ น้ำยะนางยายจิ๋ม คั่นไปแล้วค่ะยังแต่สิกอง อ่ะ เดี๋ยวมาแกงกันค่ะพี่น้อง เอาบักน้ำลงไปค่ะใส่หม้อ เอาก็มากรองน้ำยะนางค่ะพี่น้อง อืม กรองน้ำยะนาง โอ้น้ำงามขนาดพี่น้องคุณนะ ตำหมักพริกบัดนี้พี่น้อง ตำหมักพริกใส่หม้อ หอมแดง เอาเอาพอแตกนี่พี่น้องคะ หอมแดงก็เอาพอแตกนี่ อืม บักพริกก็คือกันเอาพอแตกนี่นะพี่น้องบ่บ่ได้ให้มันละเอียด อ่ะ นี่นะหยาบหยาบแนวนี้เดี๋ยวไว้ถ้าใส่หม้อค่ะ ปรุงกันพี่น้อง ตะไคร้ใส่ลงไป อ้าวเนี่ย น้ำปลาแดกน้ำปลาแดก ข้างนอกค่ะพี่น้อง ชูรสค่ะ บักพริก หอมแดงที่ เตรียมไว้ค่ะพี่น้อง อ่ะ พี่น้อง ยายจิ๋มสิแกงใส่ ใส่ดักแด้ค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ดักแด้ลงไปค่ะไปตั้งไฟค่ะพี่น้อง กำลังเดือดพี่น้องหม้อยายจิ๋มกำลังเดือดค่ะ เดี๋ยวให้บักน้ำสุกกันค่ะพี่น้อง เราจะมาใส่ผักซี่ลาว ใส่ต้นหอมพี่น้องค่ะ ตามด้วยผักอีตูค่ะ แนวมันแสบมันหอมหน่อยค่ะกำลังเดือด อ่าพี่น้องสุกแล้วค่ะ มาใส่ผัก อืม ใส่ผักกัน ผักหยุบใส่ได้พี่น้อง นัวพอดีแหละค่ะ ไป ไปกินน้ำยายจิ๋มค่ะสดฮ้อนๆพี่น้อง คือทอดสมัยเป็นเด็กน้อย แม่เฮ็ดให้กินแบบนี้แหละพี่น้องค่ะ ยายจิ๋มยกลงมาแล้วค่ะโอ้เป็นตาแซ่บพี่น้องหอมหอม หอมผักอีตู อืม หอมพี่น้องหอม โอ้ไปกินน้ำกันเด้อบัดนี้เด้อ สวัสดีค่ะแซ่บอีสานบ้านเฮามาแล้วพี่น้อง บ่มีหยังหลายเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อ สอนยายจิม <laughs> หาสอนบ่พอพี่น้อง พูดนะ เฮ้ยพี่น้อง ย้อนยุคย้อนไปสมัย แม่เฮ็ดให้กินเป็นเด็กน้อย สมัยเป็นเด็กน้อยเพิ่นแกงบักน้ำพี่น้องอะแกงบักน้ำให้กิน พุ่นน่ะโอ้ยน้ำยานางเบิ่งแน่น่ะน้ำยานางข้นขนพี่น้องใส่ข้าวเบียร์น้ำ พุ่นน่ะ มามาสดน้ำกันหอนๆพี่น้องค่ะ โอ้ยแซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ ข้าวเหนียวยายจิ๋ม หนึ่งไม่ไหม้พี่น้องไอหวนหวน เอ้ย ยายจิ๋มแกงไทย ดักแด้พี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี ต้องสิแกง แต่บักน้ำก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง แต่นี่ยายจิ๋มมีไอ้ มีดักแด้ยายจิ๋มก็ได้เอาผักดักแด้ใส่น้ำพี่น้อง แซ่บดี ดักแด้กับมันๆพี่น้อง อืม <laughs> ข้าวมันหอมคุณน่ะคุณน่ะยุกอือ ตัวใหญ่ๆยุ่งก็ได้ตาสั่งตาสั่ง อืม ผัก คุณน่ะบางอีตูพี่น้องหอมหอมเออเออเออหอนหอนหอน อืม บักน้ำมันแข็งอมความหอนพี่น้อง บ่เย็นง่ายๆเด้อเพิ่นนี่ อืม อืม มีแต่แนวหอนๆ มีแต่แนวหอนๆพี่น้อง อืม แซ่บคักอีหลีพี่น้องเอ้ย แซ่บแห้ง อ่าพี่น้อง ยายจิ๋มก็มากินให้เบิ่งซ้ำนี่แหละพี่น้องค่ะ ตา ยายจิ๋มสิเห็นไอ้สิเน้นเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับกินได้จิ๋มก็สิกินให้เบิ่งพอหอมปากหอมคอค่ะ เออทุกคลิปก็สิเห็นยายจิ๋มเฮ็ดแบบนี้เด้อค่ะพี่น้อง อย่าเสาว่าอืม ยายไอ้นี่กินบ่หมดจักเที่ย ยายจิ๋มสิเน้นเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้ออยากให้พี่น้องเฮ็ด กับข้าวเป็น อืมกับข้าวบ้านเฮานี่แหละง่ายๆเฮ็ดง่ายๆค่ะพี่น้อง ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแซ่บอีสานบ้านเฮาเป็นกำลังใจให้ยายจิ๋มนำในเด้อค่ะพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ ร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ